พ่อดีใจนะ ที่ลูกของพ่อจะได้แต่งงานกับลูกสาวคนที่พ่อรัก ชีวิตจะได้อบอุ่น นะอยู่ด้วยกันนานๆนะลูก
ครับพ่อผมขอบคุณพ่อมากๆเลยนะครับ ที่นำพาให้ผมเนี่ยได้เจอกับแนน พ่อครับ มีเรื่องหนึ่งที่ผม ไม่สบายใจครับ คือแม่เขาคงไม่เห็นด้วยครับแล้วก็ไม่อยากให้ผมแต่งงานกับแนน ผมลำบากใจมากครับพ่อ
แม่แกก็เป็นซะแบบเนี้ยขี้แพ้ชวนตี ชอบวุ่นวายน่าเบื่อน่ารำคาญ ผิดกับแม่ของแนนมากเลย ทั้งสวยทั้งน่ารัก
นี่มันอะไรกันพี่หลงเมียน้อยฉันยังพอเข้าใจได้ แต่พี่ไปสนับสนุนลูกให้ไปแต่งงานกับลูกอีเมียน้อยเนี่ย คนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่เลือกทำไมต้องมาเลือกมันใจคอแกจะไม่เหลืออะไรไว้ให้ฉันบ้างเลยหรือไงจะแย่งทุกอย่างไปจากฉันเลยหรือไง
ขอโทษนะคะป้า หนูขอพูดแทนแม่หน่อยนะคะ แม่หนูไม่เคยไปแย่งผัวป้า แต่ผัวป้ามารักกับแม่หนูเอง แถมยังได้จัดงานใหญ่โต ไม่เหมือนกับป้าที่หอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่กับผัวฟรีๆ โดยไม่มีสินสอดเลยสักบาท
นางนี่
นี่แม่ ถ้าแม่จะมาวุ่นวายไร้สาระแบบนี้เนี่ยเชิญไปที่อื่นนะ ผมไม่ว่าง
แม่เคยบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าแม่เกลียดอีเมียน้อยน่ะ บ้านหลังนี้เคยมีแต่ความสุข ทุกมุมในบ้านมีแต่ความทรงจำที่ดี แต่พอมันเข้ามา แม่ก็ถูกไล่ออกจากบ้านเหมือนหมูเหมือนหมา แล้วอยู่ๆ แกยังจะมาแต่งงานกับลูกสาวของมันอีก แกไม่สงสารแม่บ้างหรือไง พี่กับแม่ แกอ้างนู่นอ้างนี่สารพัดไม่ว่างบ้างล่ะติดธุระบ้างล่ะที่แม่ขอเงินแกทำไมอิดออด
นี่แม่ฟังผมนะ แม่ไม่มีสิทธิ์จะมาสั่งผมแบบนี้ คนที่ผมเลือก คือคนที่ผมรัก และผมรู้ดีส่วนแม่เนี่ย ก็ต้องทำใจยอมรับความจริงบ้าง ไม่ใช่เอาแต่จมอยู่กับแต่อดีตไร้สาระแบบนี้ชีวิตจะได้มีความสุขไงแม่ แล้ววันงานเนี่ย ผมอยากให้เห็นแม่มาวุ่นวายกับงานอีก ถึงตอนนั้น ผมจะสั่งให้การลากแม่ออกจากงานจริงๆด้วย แม่เอาเงินนี้ไปนะแล้วอย่ามาวุ่นวายกับชีวิตของผมอีก ออกไปได้แล้วครับ
ที่ลูกทำกับแม่แบบนี้เหรอ นี่แม่ของลูกนะ ลูกเลือกอีผู้หญิงคนนี้เหรอ เงินของแก แม่ไม่ต้องการ ขอให้แกมีความสุขกับสิ่งที่แกเลือกแล้วกัน
ไปเลย ไม่ต้องห่วงนะลูกชีวิตเราก็มีความสุขแล้วไม่ต้องไปสนใจลูก
ย้อนไปเมื่อ15 ปีก่อน แม่มีชีวิตที่มีความสุขอยู่กับสามีและลูกชายวัย10 ขวบ แม่ไม่ได้มีอาชีพหลักอะไร มีหน้าที่ดูแลบ้าน ดูแลเรื่องอาหาร เรื่องทำความสะอาดบ้าน ทำอาหารให้ลูกกับสามีทาน ทุกคนที่เห็นก็ต่างอิจฉาเรา เพราะครอบครัวเรามีความสุข เขาบอกว่าสามีพี่ เป็นคนดี แต่ หลังจากนั้นไม่นานสามีก็เปลี่ยนไป ช่วงนั้นไม่ค่อยกลับบ้าน อ้างว่าทำโอทีตลอด แม่ก็เลยสงสัยก็กดรอยไปดู แม่ก็เลยพบว่า พ่อมีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แม่พยายามพูดกับผู้หญิงคนนั้นให้เลิกยุ่งกับสามีของแม่ ทั้งพูดทั้งขอร้อง แต่ก็ไม่เป็นผล ผู้หญิงคนนั้นเก็บเสื้อผ้าเข้ามาอยู่ในบ้านที่เป็นเรือนหอของแม่ แถมยังมีลูกติดมาอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอายุ10 ขวบ สิ่งที่เสียใจที่สุดเนี่ย ก็คือผู้หญิงคนนั้นน่ะเอาทะเบียนสมรสมาเย้ย เขาบอกว่าตอนนี้เขาคือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่เราคือเมียเก่า ให้เก็บเสื้อผ้าออกไปให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะให้ตำรวจพาออกไป ตอนนั้นน่ะ ฉันรู้สึกหน้าชามาก ไม่คิดเลยว่าอยู่ๆเนี่ยสามี จะไปจดทะเบียนกับผู้หญิงคนอื่น เพราะทุกครั้งน่ะเขาจะพูดเสมอว่าเขาทำธุรกิจ เขากลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องเงิน ไม่อยากให้เราลำบาก แต่เขากลับไปจดทะเบียนกับผู้หญิงคนนั้น และสิ่งที่เสียใจที่สุด คือแม่ได้พรากจากลูกชายสุดที่รักที่เป็นหัวแก้วหัวแหวน สามีของแม่ เสนอเงื่อนไข ที่จะขอดูแลลูกเอง เพราะตอนนั้นน่ะแม่ไม่ได้ทำงาน แม่ไม่ได้มีอาชีพหลักอะไร เลยไม่มีรายได้ เขาบอกว่า ถ้าแม่จะมาหาลูก ต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยง แล้วก็มารับลูกที่บ้าน ตอนแม่มารับลูกออกไปเนี่ย ช่วงเวลาที่แม่มารับลูกออกไปทานข้าว พาไปทานไอติมเนี่ย แม่มีความสุขมาก สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือ กลัวว่าลูกจะไปผูกพันกับผู้หญิงคนนั้น แน่นอนเลยอะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะจะต้องเสแสร้งทำเป็นแม่ที่ดี ดูแลลูกฉันอย่างดี แต่ต้องเอาอกเอาใจทุกอย่าง และที่หนักที่สุดเลยนะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ชอบถ่ายรูปและโพสต์ลงโซเชียลให้คนอื่นเห็นว่าตัวเขาเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงที่ดี ดูแลลูกได้อย่างดี เพราะตามใจลูกชายทุกอย่างนางมักจะโพสต์ภาพที่ถ่ายกันพร้อมหน้าครอบครัวที่มีทั้งสามีลูกชายแล้วก็ลูกสาวของเขาลงโซเชียลทำให้ใครๆเนี่ยต่างพากันชื่นชมความที่นางดูแลลูกชายเหมือนเป็นลูกของตัวเอง ต่อมา เมื่อลูกชายโตได้อายุ16ปี ตอนนั้นน่ะแม่ก็พอลืมตาอ้าปากได้แล้วและก็ได้เปิดร้านขนมไทย ก็ได้ซื้อบ้านหลังหนึ่ง ก็เลยบอกลูกว่าให้ลูกมาหาแม่ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่พอลูกมาสิ่งที่เห็นเนี่ยในความเปลี่ยนแปลงของลูกเนี่ย มีความรู้สึกว่า ลูกเนี่ย สนิทสนมกับผู้หญิงคนนั้นมากเกินไป พยายามที่จะโทรคุยติดต่อตลอดเวลา แม่ก็เลยพูดไปเลย ว่าแม่ไม่ชอบผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นทำให้ครอบครัวเราพัง ให้ลูกอ่ะสงสารแม่และเข้าใจแม่ด้วย ลูกก็รับปาก ลูกก็รับปากว่า วันหนึ่งเมื่อลูกเรียนจบ ลูกจะย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้วก็มาอยู่กับแม่ แต่พอลูกเข้าเรียนมหาลัย ช่วงนั้นน่ะ เวลาเราติดต่อลูกไปเนี่ย ลูกก็จะ ยุ่ง ติดงานทำกิจกรรมที่มหาลัยตลอดเวลาเวลาเราโทรไปบางทีมีตะคอกใส่เราด้วยนะทำให้เรารู้สึกว่าเราเสียใจมากเลยที่ลูกตอบเราแบบนั้น แต่เราก็อดทน แล้วเราก็คิดว่าลูกคงยุ่งกับกิจกรรมจริงๆหลังจากนั้นไม่นาน ลูกก็เรียนจบมหาลัย วันที่ลูกเรียนจบมหาลัยเนี่ยเราพยายามจะติดต่อลูกตลอดเวลา แต่ลูกก็ไม่รับสายและเราไม่สามารถที่ติดต่อลูกได้เลย เราจึงตัดสินใจไปที่บ้าน พอไปถึงบ้านเนี่ย ก็ได้ยินเสียงคนคุยกันจับใจความได้ว่า เขากำลังพูดถึงเรื่องวางแผนการแต่งงานกันอยู่ แม่ก็เลยจ้องเข้าไป เห็นผู้หญิงคนนั้นนั่นคือลูกของเมียน้อย แม่ก็เลยเดินเข้าไป บอกว่าลูกจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้นะ เพราะมันคือลูกของผู้หญิงที่ทำให้ครอบครัวเราต้องพัง แม่คุยกับลูกให้ลูกอ่ะเข้าใจแม่เห็นใจแม่ แต่สิ่งที่ลูกชายตอบกลับมาเนี่ย ก็คือว่าให้เราเนี่ย เข้าใจเขา ลูกบอกว่าแม่ไม่อยากเห็นลูกมีความสุขหรือไง เรารู้สึกได้เลยล่ะ ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่ได้แย่งแค่สามีแม่ไป เขาแย่งลูกชายคนเดียวของแม่ที่เป็นแก้วตาดวงใจของแม่ไปด้วย แม่ไม่เคยคิดเลยค่ะ ว่าชีวิตของแม่ จะมาเจอกับเรื่องแบบนี้ คนที่แม่ไว้ใจที่สุด และไม่เคยคิดว่าเขาจะทอดทิ้งแม่ไปกลับเป็นคนที่ผลักไสไล่ส่งแม่ออกไปจากชีวิต แม่เสียใจ จน ไม่มีคำพูดคำไหนที่จะพูดออกมาได้เลยแม่อยากจะบอกลูกว่า แม่คนนี้ รักลูกมากเลยนะ อยากให้ลูกเข้าใจแม่บ้าง เห็นใจแม่บ้าง
ลูกชายไม่ติดต่อมาหาเลยเหรอคะ
ไม่เลยค่ะ ตั้งแต่เขามีครอบครัวใหม่ ตั้งแต่วันนั้น ที่เขาแต่งงาน แล้วเขาให้เงินมาก้อนหนึ่ง แต่ดิฉันไม่ได้รับนะคะ เพราะดิฉันรู้สึกว่าดิฉันเป็นคนนอก เขาไม่เห็นว่าดิฉันเป็นแม่ของเขา เขาไม่เห็นถึงความรัก ความห่วงใยที่แม่คนนี้มีให้ เขาเลือกค่ะ เขาเลือกที่จะอยู่กับผู้หญิงคนนั้น เขาเลือกที่จะมีครอบครัวใหม่โดยที่ไม่มีแม่คนนี้
ถ้าหากว่ามีคุณแม่คุณพ่อที่ เจอเรื่องราวเดียวกับเราค่ะอาจจะถูกลูกทอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ขอให้อดทนค่ะ แล้วก็รอคอยเหมือนที่ดิฉันรอคอยลูก
คุณแม่คิดว่ามีโอกาสที่ลูกจะกลับมาเหรอคะ
คิดว่าวันหนึ่ง ที่เขามีลูก แล้วเขาจะนึกถึงแม่วันนี้ ที่ฉันเชื่อค่ะ เชื่อว่าถ้าวันหนึ่งลูกเขาทำกับเขาเหมือนที่เขาทำกับแม่ เขาจะคิดถึงแม่คนนี้ เขาจะเข้าใจเขาจะคิดถึงความรู้สึกของแม่ เขาจะรู้ถึงความห่วงใย ที่แม่คนนี้มีให้เขาจริงๆความรักที่บริสุทธิ์ของแม่ ดิฉันทำทุกอย่างให้เขา ด้วยใจ ไม่เคยเสแสร้ง แม่ทุกคนค่ะ ทำทุกอย่างได้ให้ลูก ยอมลูกทุกอย่างค่ะ